ปั๊บ
แล้วก็รีพีท
จุดที่สาม
ในคลิปด้วยนะ
เออ อันนี้เป็นร้อยเดียวเองสักสองรอบแล้วกัน
สามเลยไหม
ถือว่ามาเก็บบรรยากาศเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปที่อื่น ไป
วิ่งเหรอ
โอ้ <laughs> ตะกี้มีแยก trail สี่ trail เจ็ด อันนี้เราเลือกมา trail เจ็ดก่อน
จะสิบเอ็ดโมงแล้วทำไมกันถึงถึงโมงเลยก็
มาแล้ว <laughs> โอ้ดูตรงนี้ดิ โอ้โห เที่ยวนี้เราจะไปสี่ อากาศดีเราจะไปที่ทำการ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ทำการแล้วเราไปกินข้าวแล้วค่อยไปวางแผนอีกที โอ้
แล้วลากไม้สวย
<laughs> ว้าว อ๋อนี่ไปหอดูสัตว์ได้เลยนั่น โอ้
ว้าว
นี่ครับ มันมาถึงทางสี่โล เราไปอ่างเก็บน้ำได้นี่เป็นแยกเนาะไปอุทยานโอเค
น่าจะไป
น่าจะ <laughs> เชื่อพานตุ้มไม่ต้องห่วง <laughs> ไป
ของตุ้ม